สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาชมสวนผักหน้าบ้านเกือบเต็มรูปแบบนะคะ เพราะตอนนี้เรากำลัง ปั๊มน้ำเข้าถัง วันนี้เราฉลองถังใหม่นะคะ ซื้อถังใหม่มาแล้วปั๊มน้ำเข้าถังไว้เลยเพื่อพักน้ำในการใช้ ปลูกผัก ตอนนี้สวนผักหน้าบ้านของเราก็จะเหลือแค่ผ้ายางที่เราซื้อมาแล้ว แต่เรายังไม่ได้มุงนะคะ เรายังไม่ว่างเลย เรามาก่อไฟแบบฟืนชื้นๆนะคะ มันก็เลยติดบ้างไม่ติดบ้าง
ฝนตกด้วย
ฝนตกต้องใช้วิชามานิดนึงในการกว่ามันจะติดนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนมาทำอะไรกันที่สวนดีคะ
โรงผักของเราพร้อมแล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ได้ ไม่ก้าวอ่ะ ตอนนี้คือ
ร้อยแล้วเหรอ
ร้อยละ เพราะว่าปลูกแล้วอ่ะ
เอ้า <laughs> ยังไม่มีหลังคาเลย
ปลูกแล้วเนี่ย ตอนนี้
ตอนนี้เราย้าย
น้องๆย้ายเข้ากล่องปลูกเรียบร้อย แต่ว่ายัง
ยังขาดหลังคาอย่างเดียวแหละ
ยังย้ายไม่หมดเนาะ
ใช่
น้ำยังไม่พร้อม
น้ำยังไม่พร้อม
วันนี้ วันนี้ซื้อถัง
บัตรถังเก็บน้ำมาแล้ว
หนึ่งพันลิตร
เต็มเต็มโอ้ย ตัดใจซื้อตั้งนาน
โอ้ เดือนหนึ่งได้ทีละอย่าง <laughs> ทีละอย่าง กว่าจะได้แต่ละอย่าง
เสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงอะไรนะคะ เป็นเสียงของปั๊มน้ำที่เราปั๊มเข้ามาเก็บในถัง
วันนี้เราจะมาคุยว่าการที่จะทำโรงผักสลัดเนี่ย มันต้องใช้ต้นทุน
ลงทุนอะไรไปบ้าง
ใช่ ต้องลงทุนอะไรบ้าง แล้วก็เยอะไหม เราก็จะ พูดตั้งแต่เริ่มแรกที่เราเริ่ม
คร่าวๆเนาะ
เอา เอาคร่าวๆไม่ละเอียดมาก
คร่าวๆ
ก็ตั้งแต่เริ่ม
ตั้งแต่ทำ ตั้งแต่คิดที่จะทำ
อืม เอาเริ่มจากสวนเนี่ยอะ
สวนผัก เริ่มจากสวนเลยเนาะ
เริ่มแรกเลยเราทำ
เริ่มแรกเลยคือเช่าที่ก่อน เช่าที่ก็ใช้เงินเยอะอยู่เหมือนกัน แค่เช่าที่ ที่จริงเราไม่ได้ต้องการพื้นที่แบบมากมายนะคะ อยากได้สักไร่หนึ่ง แต่ว่า
เขาไม่แบ่ง พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย มันมีทั้งหมดสี่ไร่กว่า
สี่ไร่
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ถ้าฝนตกหนักๆ มันก็
เฉอะแฉะเนาะ
น้ำมันจะ น้ำมันขัง ทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่
แล้วก็เป็นพวกหญ้าไซอะไรเนี่ยเกิด เกิดเยอะมาก
ตอนแรกคิดว่า ตอนแรก ที่จะเช่าคิดว่ามันน่าจะไม่ต้องใช้อะไรเยอะมากมั้ง อยู่ไปอยู่มาทำไมมันบานจังเลย
ทำ
บา
ทำนู่นทำนี่
นมาก บานมาก โอ้โห จริงนะ ตอนแรกที่จะทำไม่คิดว่ามันจะต้องบานขนาดนี้ ในที่สุดมันก็บาน แต่มันก็ ก็บานนั่นแหละ สุดท้ายมันก็ต้องบานนะเนาะ
อืม ในเมื่อ
เราตัดสินใจที่เราจะทำแล้ว มันก็ต้องลงทุนนิดนึง
ใช่ นี่เราต้องมาทำกลางคืนตลอดเลย
เออเพราะว่ากลางวัน กลางวันทำงาน กลางคืนก็ทำงาน
กลางวันก็ต้อง <laughs> กลาง กลางวันต้องไปทำงาน
กลางคืนก็มาทำงานเหมือนกัน
กลางคืนก็ มาทำงานเหมือนกัน อ่ะเริ่มแรกเลยหนึ่งเช่าที่
เช่าที่
เช่าที่สัญญาสามปี
อืม
อันเนี้ยปีแรกผ่านมากี่เดือนละ
ปีแรก ครึ่งปีแล้วยัง
ผ่านมาครึ่งปีเพิ่ง
กำลังซื้อถังนะ
เพิ่งได้เริ่มปลูก รอบแรกใช่ล็อตแรก
เป็นล็อตแรกล็อตแรกที่เราย้ายลงเลย
ล็อตแรกที่ ได้เริ่มปลูก
ใช่
หนึ่งที่ดิน
อย่างจริงจังเนาะ
ที่ดินหมด จ่ายไปแล้ว ทั้งหมด
ที่ดินอะไรค่าเช่า
เออค่าเช่า
อ่า
ค่าเช่าที่หมดไปแล้ว
หมดไปแล้วหนึ่งหมื่นหกพันบาท
หนึ่งหมื่นหกพัน มาพอเริ่ม เช่าที่เสร็จเราก็เริ่ม
ตัดหญ้าก่อนเฮ้ย
อ่าตัดหญ้า
เราไม่ได้เอารถไถลงเนาะ
ไม่ใช่ตัดหญ้า
อ๋อตัดหญ้า
หมด ค่าซ่อม
น้ำมัน ค่าซ่อมเครื่องตัดหญ้าไปหลายบาท
เครื่องตัดหญ้า ไปกี่พันละ
หลักพันอยู่ไม่รู้กี่พันหลักพันอยู่
โอ้โหซ่อมประมาณสามรอบ แล้วก็เปลี่ยนอะไรนู่นนี่นั่นเครื่องตัดหญ้านี้ได้มาฟรี
ซ่อมแล้วซ่อมอีก <laughs>
เป็นของ
ของใคร
พี่อ่าเป็นของพี่เขาให้มาใช้
อืมแต่เอามาซ่อมเยอะมาก
อ่าค่าค่าที่หมื่นหก ค่าเช่าที่หมื่นหก
อืม
ค่าเครื่องตัดหญ้าค่าน้ำมันก็ประมาณ สามพันได้เนี่ย
ได้ได้สามพันได้
คิดว่านะ สามพันได้อันนี้ตัดหญ้าไปแล้วนะ
เออ ใช่
แล้วก็
ตัดหญ้าโอ้โอ้เสร็จแล้วก็ลง
เริ่มแรกเลยไปซื้อไม้ยูคามา
อืม
ไม้ยูคาก่อนเนี่ย เจ็ดจุดห้า เมตรแรกเป็นไม้ยูคา
เสาเท่าไหร่เนี่ย
ผสมไม้ไผ่โอ้โหแค่ไม้ยูคานะ
เท่าไหร่นะ
ไม้เสาไม้ยูคาสิบสองต้น แล้วก็มี
ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้น
เออมีเครื่องบนนิดหน่อยไม่พูดถึงว่าหมดไปแล้วเจ็ดร้อยกว่าบาทเฉพาะ
เฉพาะไม้ยูคา
เฉพาะไม้ยูคาแบบโอ้โห
ไม้เปล่าๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ ดูแต่ดูแล้วคงไม่ไหวอะถ้าเอาไม้ยูคาหมดทั้งสามโรงนี่ไม่ไหว
อืม
พ่อก็เลยพอดี ข้างหลังเนี่ยมันมีป่าไผ่อยู่
สวนไม้ไผ่
อ่ามีป่าไผ่พ่อ
ก็เลยไปขอซื้อเขา
พ่อเขาไปพ่อก็ไปคุย
ไปซื้อ
ขอซื้อไปตัดมาต้นละ เท่าไหร่ต้นละยี่สิบ
อ่าต้นละยี่สิบ
อ่ายี่สิบ ลำละยี่สิบแต่ต้องไปตัดเอง
เอาเอา
โรงทั้งหมดเนี่ยพ่อจะเป็นคนทำ
ต้องยกเครดิตให้พ่อ
ใช่พ่อจะมากั้นรั้ว
ทั้งวัดที่กั้นรั้วขุดหลุม
กั้นรั้วตัดไม้ทุกอย่างโอ้โหถ้าไม่ได้พ่อก็ไม่ได้เป็นโรงอ่ะ
อ่า เออจริง
ไม่ว่า
ต้องยกเครดิตให้พ่อ
ร้าน วางผักอะไรทุกอย่างพ่อหมดเลย
เละเสร็จจากการซื้อไม้ ลงเสา
ก็
ลงเสาทิ้งไว้หลายเดือนอยู่เนาะ
หลายเดือนหลายเดือนกว่าจะครบสามโรง
ลงเสาทิ้งไว้หลายเดือน
กว่าจะครบสามโรงไม้นี่เฉพาะซื้อไม้นี่ประมาณ
หลายพันอยู่
ก็หลายพันอยู่นะ
อืมหลายพันอยู่
ประมาณ รวม
โอ้ย
ตะปูรวม
หนูอายอ่ะ
ลวดรวมอะไรก็ประมาณสัก
ห้าพันได้ไหม
ถึงถึงไหมไม่ถึงมั้ง
ไม่รู้อ่ะ
ประมาณ สี่ สี่ถึงห้าพันนี่แหละ
ประมาณนั้น
อ่า ประมาณสี่ถึงห้าพัน โรงเนี่ยความยาวมันหน้ากว้างมันจะกว้างห้าเมตร
ยาวเท่าไหร่
ยาว สิบเจ็ดจุดห้า แล้วจะมีสามโรง
อืม ตอนนี้เพิ่งเริ่มโรงแรก
โรงแรกยังไม่เต็มเลยตอนนี้
ยังไม่เต็ม เพิ่งเริ่มลง
โรงนึงอ่ะมันจะปลูกได้ประมาณ
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
ไม่ใช่ก็ได้ประมาณ โรงนึงประมาณปลูกได้ประมาณเจ็ดร้อยต้น อ่า ประมาณเจ็ดร้อยต้นต่อโรงนะ
หรอ
ตอนนี้โรงแรกยังปลูกได้ไม่ถึงครึ่งเลยล็อตแรกมาประมาณสี่ร้อยกว่าต้น
รอบแรก อืม ย้ายมาก่อน ย้ายมาก่อน
อ่า ตอนนี้ค่าที่ ค่าที่ไปแล้ว ที่ไปแล้ว โรงไปแล้ว
อืม
ตัดหญ้าไปแล้ว
อ่า
โรงทำเสร็จอะไรเรียบร้อย
สแลม
ก็ซื้อ
สแลมต่อ
สแลนมุง
สแลมมุงหลังคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ข้างบนห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สีเงิน อยู่ที่มวนเท่าไหร่นะ
สองพัน
ไม่ถึง พันพันแปดกว่า
ถึง อ่า พันแปด
พันเก้าอ่ะ
พันแปดกว่าพันเก้า
ประมาณนั้น พันเก้า
ซื้อมาม้วนหนึ่ง พันเก้า อ่า สแลนหมดแล้ว ทีนี้ไม่มีน้ำ
อืม ต้องเจาะน้ำอีก
ไม่มีน้ำก็เจาะ
โอ้โห
เจาะบาดาล
บานไปค่ะ
เจาะ
เริ่มแรก เริ่มแรกเรายังไม่เจาะ เราขุดก่อน ขุดบ่อก่อน
อ่า เราขุดบ่อก่อน ขุดบ่อ
อ่า คิดว่ามันจะมีน้ำ
อ่า คิดว่าน่าจะมีน้ำ
รอน้ำมาตั้งหลายเดือนเนาะ โอ้โห
ขุด ขุดบ่อไปหนึ่งวัน สี่พันห้า สามพันห้า
สามพันห้าอืม
ขุดบ่อไปสามพันห้า อ่า ขุดด้านหลังกับด้านหน้า
ไม่ได้สักที
ป้องกันน้ำท่วมด้วย
อืม
ด้านหลังมีน้ำ แต่ด้านหน้าไม่มีน้ำแห้ง
ด้านหน้าแห้งเหือดใช้ไม่ได้
อ่าน้ำใช้ไม่ได้ ทำ
ทำยังไงต่อทีนี้
เกาหัวก่อน
เจาะบาดาลสิคะ
แล้วก็ <laughs> ทีนี้ก็เจาะบาดาล
เอ้ย
เจาะบาดาลไปอีก เท่าไหร่สิ
ห้าพัน อ่ะ เบ็ดเสร็จเฉลี่ย
ห้าพัน
เลขกลมๆห้าพัน
ทั้งหมดเลย อ่า เจาะบาดาลไปอีกห้าพัน
เลขกลมๆ ไปห้าพัน เจาะบาดาลยังไม่พอค่ะ บานไปอีก อะไรอีก เจาะบาดาลเสร็จซื้อปั๊มไง
เจาะบาดาลเสร็จ อ่า เจาะบาดาลเสร็จ เอาน้ำขึ้นมาไม่ได้ ก็ไปซื้อปั๊มอีก
ซื้อปั๊มอีก
ซื้อปั๊มแบบสตาร์ทมือใช้น้ำมัน
<laughs> สตาร์ทเครื่อง เออ เพราะว่าเราจะไม่เอาไฟเข้านะคะ
ใช่มันไม่มีไฟฟ้าตอนนี้เราปัญหา
มัน จะยุ่งยาก
ใช่
เอาไฟเข้านี่ไม่ไหวหรอก
อ้าว ซื้อปั๊มอีก สามพันแปด
ไม่ถึง ซื้อปั๊มสองพันหก
ใช่เหรอ
ใช่ ปั๊มสองพันกว่าไม่ถึงสามพัน
อ่า ปั๊มอีกประมาณสอง สามพัน
สามพันถ้วนๆอืม
เนี่ยผม รวมท่อแป๊บท่ออะไรเนาะ
สามพัน ยัง อ่า รวม
อ่าตอนนี้
รวมท่อ รวม
อันนี้นี่นี่ยังไม่รวมกระเบื้อง
ทุกอย่าง
อาจจะมีกระเบื้องอีก ซื้อรถแรกประมาณห้าสิบแผ่นนะ
อืมไม่ใช่ซื้อห้าร้อยได้เท่าไหร่อ่ะ
กระเบื้องประมาณห้าสิบแผ่น
ห้าร้อยได้กี่แผ่นเอง
กระเบื้องอ่ะ กระเบื้องอีกประมาณห้าร้อยบาท เมื่อกี้
กระเบื้องห้าร้อย
อ่ากระเบื้องห้าร้อย
กล่องโฟมกล่องละสิบห้าบาท
กล่องโฟมกล่องยี่สิบห้า หืม
กล่องโฟมกล่องละสิบห้าบาทล็อตแรกอ่ะกล่องละยี่สิบ
ไม่ใช่
ล็อตแรกกล่องละยี่สิบ
อืม
แต่ล็อตหลังๆเนี่ยกล่องละสิบห้าบาท
กล่องละยี่สิบประมาณสามสิบกล่อง
<laughs> เออ
แล้วไปซื้อที่คนนู้นอีก ยี่สิบกว่าบาท
นั้นไม่ได้ใช้เก็บแต่มันใหญ่เกิน
เนี่ยมันก็มีอันเล็กอยู่
อืม
เฉลี่ยหมดแล้วอ่ะกล่องละยี่สิบอ่ะทั้งหมด
อ่า
มัน มันมีประมาณ แปดสิบกล่อง
ตอนนี้มีประมาณเท่าไหร่
ถึงไหม ไม่ถึงมั้ง ประมาณเจ็ดสิบกว่า
อ่า ประมาณประมาณนั้น
ประมาณเจ็ดสิบกว่ากล่อง
รวมหักลบกบหนี้
ใช่ ก็คูณไปเจ็ด สอง สิบสี่ ก็ประมาณ
พันสี่
พันสี่ อ่า ค่ากล่องประมาณพันสี่ อันนี้ไอ้ไอ้ที่เราปลูกไปแล้วใช้ไปแล้วพวกถุงดำพวกอะไรเราไม่นับเนาะ อันนั้นเราไม่นับ
ไม่นับ เพราะว่ามันใช้มันใช้รวมเยอะแยะ
แล้วก็จะ อ่ามาใช้ไปแล้ว ใช่
อืม
อันนี้อันนี้เอาอุปกรณ์ที่มันแบบ
ต้องใช้
ที่มันเห็นเห็น
อืมอันนี้
ชิ้นใหญ่ๆที่ ที่
กล่องเนี่ย เจ็ดสิบกล่องนี่คือยังไม่พอ
อ่ะไม่พอไม่พอพูดถึงว่าตอนณตอนนี้นะ
<coughs> เดี๋ยวเรากำลังสั่งต่อ เรากำลังสั่งเพิ่ม
อ่ากล่อง กล่องอีกเจ็ดสิบกล่องอีกพันสี่
อืม
แล้ว
ปุ๋ย
อันนั้นอันนั้นไม่นับ
ปุ๋ยนี่เยอะไม่นับหรอก
อันนี้ยังไม่นับก็จะมีไอ้พวกที่ซื้อไปแหละ
นี่ไง
แล้ว แล้วก็อะไรอีกที่เราซื้อเพิ่ม
ล่าสุดก็นี่ไงถังน้ำ
อ่าแล้วก็ไฟไฟอีกสองดวง
ถังพักน้ำวันนี้ แปดร้อยกว่า
เอาไฟไม่นับเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับปลูกอ่ามันไม่เกี่ยวกับปลูก
เพราะเราเดี๋ยวเราต้องซื้ออืม ใช่
นี่ก็ถังน้ำพันลิตรล่าสุดเลยวันนี้
สามพันสองร้อยบาท ถ้วน
สามพันสอง
อ่า
นี่แหละคือ
แล้วก็ต้องไปซื้อที่ต่ออีก
ใช่
ร้อยหนึ่งอ่ะ ถ้วน
อืมประมาณสามพันห้า ยังไม่รวมอุปกรณ์พวก แป๊บวันนี้ก็เลยมา ดูดน้ำใส่ถัง
ดูดน้ำเพื่อพัก
ต้องพักน้ำไว้
หนูจะถามหน่อยว่าถังพักน้ำเนี่ย ถ้าสมมติว่า ตะกอนมันตกลงไปแล้วเราจะเอายังไงออกอ่ะ
มันก็ตกกองอยู่ในนั้นแหละแล้วก็ล้างเรื่อยๆไง สมมติเราใช้หมดล็อตหนึ่งใช่ไหม
อ๋อ อ๋อฮะ อ๋อฮะ
แล้วเราก็ล้างถัง ล้างถังเลยแล้วพอจะพักใหม่เราค่อยพัก
อ๋อ อืมอืม
แล้วก็คว่ำถัง
แต่แผนต่อไปของเรานะคะ ก็คือการซื้อผ้ายางมาปู บ่อที่เราขุดไว้
อ่าแล้ววันนี้
เราไปซื้อ เออวันนี้ล่าสุดเราไปซื้อ
ได้ วันนี้ อ่าซื้อผ้ายางกัน
ผ้ายาง
ยู วี มาแล้ว
อ่าผ้ายางมุงหลังคา
ร้อยหนึ่งม้วนสะ
เท่าไหร่นะ สี่พันหก
สี่พันหก สี่พันหกร้อยกว่าบาท
สี่พันหกร้อยกว่า อืม
โหนี่ แค่คร่าวๆเนี่ย
เกือบหมื่นแล้วนะ
เรายังไม่ได้ขายผักเลยนะ
ไม่ล็อตนี้ หมายถึงล็อตนี้ยังไม่ได้ขาย
เออรถเนี้ยเรายังไม่ได้ขายผักที่เราลงใหม่เนี่ยเนี่ยลงเนี่ยตั้งแต่มาเริ่มเนี่ยอ่าเราลงทุนใหม่ทั้งหมด
ล็อตแรก ใช่ นับ นับใหม่ทั้งหมด
เนี่ยนับใหม่ทั้งหมดที่เราลงทุนมาเนี่ย
นับหนึ่งใหม่ อืม
กี่หมื่นแล้วเนี่ย
นับดูสิ <laughs>
รอบแรกหมื่นหกแล้ว
อ่า
หมื่นหก อันนี้โอ้
นี้
ประมาณสามหมื่นได้แหละ เนาะ
อืม ประมาณ
ประมาณสามหมื่นได้
เฉลี่ยเฉลี่ยเนาะ
อืม ประมาณสามหมื่นบวกลบอะ
ไม่เป็นไรหรอก
ที่เราลงทุนไปเนี่ยก็จะประมาณนี้แล้วตอนนี้ก็คือพร้อมที่จะ
เราจะต้องได้ทุนคืน ผลิตแบบเต็มสูบ
เต็มรูปแบบ
อืม
มีขายตลอด
เราจะต้องนอนกันกี่โมงดี กี่โมงก็ได้ ขอแค่ได้ขายเนาะ เราจะต้อง
ขอให้ได้เงินอะ <laughs> เมื่อคืนล่าสุด
เออ ฮ่าฮ่า ไม่รวยรอบนี้
ล่าสุดเมื่อคืนก็ตีสอง
รอไปตีสอง ตื่นกี่โมงวันนี้ เจ็ดโมงครึ่ง ลากไปสิ วันนี้เราจะนอนกันกี่โมงอีกอะ
วันนี้ก็เดี๋ยวน้ำเต็มอะไรก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ก็พอละพักผ่อน
รอบแรกของการย้ายลงปลูกที่สวนผักหน้าบ้าน รอบนี้เราลงกันห้าฟองน้ำนะคะ ด้วยกัน ผักที่เยอะที่สุดจะเป็นกรีนคอสนะคะ แต่ว่าเริ่มตรงนี้เนี่ยจะเป็นอยู่ในกล่องอนุบาลอยู่ที่เรายังไม่ได้ย้าย เพราะน้ำเรายังไม่พอนะคะ ในในกล่องนี้ก็จะมีหลายผักนะคะ มี butterhead มีฟินเล่ มี green cos baby cos แล้วก็อะไรอีกอะหมดแล้วมั้ง แต่เดี๋ยวรอน้ำได้ที่เราก็ต้องย้ายลงแล้วนะคะ รอบนี้ที่ลงเยอะสุด จะเห็นเป็น green cos เอ้ย green oak นะคะ เพราะว่าเราเอาไว้ขายขายสดๆเป็นต้นๆด้วย แล้วก็ทำเป็นแปรรูปขายด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลัดโลหรือผักสลัดขายนะคะ ขายตลาดหรือว่าส่งเป็นกิโลกิโลอะไรเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย ช่วงนี้อุปสรรคน้องเยอะหน่อยนะคะ ฝนตก แดดไม่ค่อยมีน้องจะแบบโตช้านิดนึงค่ะ มาดู ตอนนี้แต่รอบนี้สวยเนาะ
ใช่
รอบนี้สวยรู้สึกว่าน้องแบบแผ่กิ่งก้านสาขาได้เร็ว
อ่ะดูรากหน่อยดูรากหน่อย
มาดูราก รอบนี้น้องสวยนะคะอีดูรากโอ้รากน้องสวยนะหากินได้ดีนะคะ
ช่วงนี้จะเป็น กรีนโอ๊กเนาะ
อันนี้เป็น green oak
ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยรอบนี้งาม
รอบนี้สวยที่สุด
งามสุดแล้วสำหรับกรีนโอ๊ก
ใช่ ทุกทีที่สวยที่สุดจะเป็น green cos
ใช่ ก็คือย้าย ย้ายเป็นพวกกรีนโอ๊กก่อนเนาะ
เพราะว่ามันต้องแผ่กิ่งก้านสาขา
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยืด
ถ้าไม่งั้นมันยืดขึ้นเป็น
แล้วที่มีย้ายเพิ่มอีกก็มีช่วงท้ายๆนี้ก็จะเป็น
ต้นไม้มหัศจรรย์
butterhead เนาะ
butterhead แล้วก็
อันนี้ butterhead
อ่าตอนตอนนี้จะยังมีเป็น butterhead กับฟิลเล่นะคะ
ส่วนต้นนี้ อันนี้ อันนี้เป็นอะไร
ต้นนี้เป็น green cos
นี่เป็น green cos เนาะ
แซมแซมมานิดหน่อยนะคะ
ส่วน ส่วนนี้เป็น
ฟิลเล
ฟิน่เล่เนาะ ฟินเล่
สวยน้องก็สวยนะ อันนี้น้องกรอบมาก
ที่ย้ายออกมาแล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าต้น
ใช่ไหม ได้เหรอ
ใช่ ที่ยังไม่ย้ายก็
<coughs>
สามร้อย ต้น
สามร้อยสี่ร้อยประมาณนั้นแหละ
ประมาณ สามร้อยต้น
เพราะมันมันมีห้าร้อยกว่าต้นเนาะ
ใช่ มี สี่ร้อย เกือบ ห้าร้อย เดี๋ยวรอน้ำอีกสัก สองวันเนาะ
ใช่ ตอนนี้เราจะเป็นวัยรุ่นนอนดึกกัน
วาง อันนี้มันก็จะเบียดเบียดหน่อยเนาะ
สักหนึ่งอาทิตย์ ตอนนี้เบียดเพราะว่าจริงๆอ่ะต้องต้องรีบรีบย้ายไม่งั้นเดี๋ยวน้องแบบ
จะเบียดเบียดหน่อย
น้องยืด แต่รอบนี้สวยทุกทุกรอบที่เราปลูกที่บ้าน ยืดไม่ได้ขายเลยเนี่ย ไม่ได้ขายยืดเป็นต้นไม้พิเศษ
<laughs>
สูงเป็นกิโลนุ่น
รู้สึกว่าข้างในเนี่ย จะเติบโตได้ดีกว่าข้างนอก หรือเปล่า
อ่าหนูรู้สึกเหมือนกัน เพราะอะไรอะ
ข้างนอกนี้ เนี่ยสี่กล่องนอกเนี่ยจะ
ไม่ค่อยโตเนาะเพราะอะไรพี่ว่า
อ่า ไม่ค่อยโตแต่พอไปดูด้านใน
พี่ว่ามันเพราะอะไรอะ
ด้านในนั้นโตเยอะกว่า
ไม่แต่ว่าอันนั้นมันเป็น green cos ไงใบมันจะขึ้น แต่ว่าเนี่ยมันเป็นมันเป็น butterhead ไง
อันนี้ก็ green cos ไม่ใช่เหรอเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่ อันนั้นเป็น butterhead
อันเนี้ย เนี่ย
อืม
เนี่ย
butterhead ค่ะ
นั่นน่ะ
อันนั้นจะอาจจะเป็น mini cos mini มันจะไม่โต มันจะเล็กกว่าไง
หรอ
ใช่มินิเนี่ยมันจะต้นเล็กกว่า green cos
เนาะนี่อาจ จะเป็นมินิเนาะ
อันเนี้ย butterhead เอออันเนี้ยมินิ
เนี่ย จะมีทั้ง
ใช่
mini cos นี้
baby cos เออลืมเรามี mini cos ด้วยรอบนี้
นี่น่าจะเป็น mini cos
mini cos
ไม่ใช่ mini cos baby cos
อันเดียวกันนั่นแหละ
อ่า
อันนี้อันนี้เป็นต้นอะไรนะ
นี่เลย
อันนี้น่าจะเป็น butterhead ห่อหัวเป็นดอกเขาเรียกว่ากุหลาบเขียว
เดี๋ยว อี พี หน้า
เราจะมาแบบเต็มโรง
หน้า ใช่เดี๋ยวย้ายเสร็จแล้วค่อย เดี๋ยวย้ายทั้งหมดนี้ก็น่าจะ
มาต่ออีกทีหนึ่ง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นน่าจะทั้งแถบ
น่าจะเต็มโรงละ ใช่
ต้องใช้ทั้งหมดเลยกล่องพวกนั้น
ฝากมาให้กำลังใจกับเราสวนผักหน้าบ้านด้วยนะคะ ทางช่องสวนผักหน้าบ้าน
อ่ะ เดี๋ยวลากันไปก่อน
สำหรับ อี พี นี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ ฝากให้กำลังใจ